อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ ในช่วงแรกของซีซั่นที่ 3 จะเริ่มต้นขึ้น 3 เดือนให้หลังจากเหตุการณ์ในซีซั่นที่ 2 มาร์กนั้นจะทุ่มเทเพื่อการพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นสุดยอดฮีโร่ที่เก่งที่สุดของโลก เพื่อรอรับมือภยันตรายต่างๆ ที่จะมาถึงในอนาคต โดยเฉพาะพวกวิลทรัมที่จะมาอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ โดยรอบล่าสุดที่สู้กันเนี่ย โอ้โห พี่แกสู้อนิซ่าไม่ได้เลย ในอนาคตอนิซ่ายังเตือนอีกว่าคนที่จะมาเยือนโลกคนต่อไปจะแข็งแกร่งกว่าเธอมากๆอีกด้วย งานนี้มาร์กก็เลยตัดสินใจ drop เรียนและกลายมาเป็นฮีโร่แบบ full time โดยที่ความรักของแอมเบอร์ก็จบไปแล้วด้วย ก็เลยไม่มีอะไรที่ต้องห่วงมากเท่ากับซีซั่นก่อน โดยโปรแกรมฝึกในช่วงนี้ก็จะมีทาง GDA มาอำนวยความสะดวกให้ โดยจะฝึกทั้งกลยุทธ์การต่อสู้ ความแข็งแกร่ง ความทนทาน และก็แน่นอนเรื่องความเร็ว เรียกว่าฝึกตั้งแต่ที่อเมริกายาวๆไปถึงขั้วโลกเหนือ จน Invincible เข้าใกล้คำว่าไร้เทียมทานสมชื่อขึ้นเรื่อยๆ แม้ทุกคนจะรู้ว่ามันยังไม่เพียงพอก็เถอะ แต่ทาง GDA ก็ไม่รู้จะหาวัตถุหนักๆอะไรมาให้มาร์คออกกำลังแล้วเหมือนกัน พี่แกเริ่มแข็งแกร่งขึ้นทุกวันทุกคืน โดยที่ระหว่างนี้เล็กซ์ก็จะมาเยี่ยมมาร์คซะหน่อย แล้วก็มาทวงสวัสดิการอะไรของเขาจากเซซิลด้วย โดยเฉพาะอะไหล่มือเหล็กของเขาเนี่ยเผื่อใครจำไม่ได้นะครับซีซั่นที่ 2 พี่แกโดนกัดมือขาดไปนะครับ โดยที่ในช่วงนี้จะมีคนร้ายบุกเข้ามาขโมยคำประกาศอิสรภาพที่หอจดหมายเหตุของอเมริกาพอดี มาร์คก็เลยถูกมอบหมายให้ไปจัดการ โดยจะมีเล็กซ์ที่อยู่ตรงนั้นไปร่วมด้วยอีกแรง แต่ที่น่าสนใจคือมีใครบางคนใน GDA ตอนนี้กำลังเฝ้ามองอยู่ และแอบรายงานการเคลื่อนไหวของมาร์คให้ใครบางคนได้รับทราบด้วยณหอจดหมายเหตุวอชิงตันดีซีคนร้ายสองคนหน้าเหมือนกัน ออกแนวลาตินเม็กซิโกหน่อยๆกำลังวิ่งออกมาจากที่นั่นเตรียมหลบหนี แต่ Invincible กับ Lex ได้มาขัดขวางเอาไว้แบบชิวๆถึงขนาดที่สู้ไปขิงกันไปด้วย โดยใจความสำคัญคือ Lex เขาอยากให้มาร์คไปชวนอีฟออกเดทสักทีนั่นแหละทว่าหลังจากจัดการตัวร้ายเกือบจะเสร็จแล้วไอ้เจ้ามัลติพอลน้องชายฝาแฝดของเคทกลับเข้ามาโจมตีเล็กซ์ซะงั้นเรียกว่าโผล่มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยแล้วก็ซ้อมเล็กซ์ซะยับเลยเพราะคิดว่าเล็กซ์ที่ออกไปทำภารกิจกับพี่สาวของเขาเป็นคนสังหารเคทโดยที่ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น สุดท้ายทุกคนก็มัวแต่มาสนใจเจ้าหมอนี่ปล่อยให้คนร้าย2คนหนีไปได้แบบชิวๆซะงั้นจน Invincible ทนไม่ไหวและลงมือจัดการร่างแยกของมัลติพอลไปแบบเพียบๆแต่ทว่าเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่ออยู่ๆ Immortal ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับเคทเพื่อบอกว่าเธอนั้นยังอยู่ ซึ่งตอนนั้นในช่วงที่สู้กับพวกลิซาร์ดลีกเธอนั้นแอบเก็บร่างสำรองเอาไว้แล้วไอ้เจ้ามัลติพอลพอรู้แบบนั้นมันถึงจะยอมหยุดแต่ทำไมเคทไม่รีบบอกเนี่ยทำเอาฉันเกือบตุยเลยนะเนี่ยเล็กซ์บ่นอุบ สุดท้ายเหตุการณ์นี้ก็จบลงที่มาร์คจับมัลติพอที่ออกมาก่อเหตุวุ่นวายเข้าคุกไปจบภารกิจปกป้องสิ่งสำคัญที่หอจดหมายเหตุ แล้วภาพก็จะตัดมาที่บ้านของมาร์คแล้วจะเห็นว่าตอนนี้โอลิเวอร์นั้นโตขึ้นเป็นเด็กที่พูดคุยรู้เรื่องแล้วเอพริลพี่เลี้ยงของเขาบอกว่าโอลิเวอร์นั้นโตไวกว่าเด็กทั่วไปมากๆมีพัฒนาการก็เร็วมากๆเช่นกันแต่หลังจากนี้เขาจะเริ่มคงที่ขึ้นเรื่อยๆและคงที่ที่สุดก็คือช่วงวัยรุ่นเป็นต้นไปเขาจะเหมือนถูกสตาร์ฟเอาไว้แบบนั้นอีกยาวเหมือนกับพี่ชายของเขา และพ่อของเขาเลยขณะที่มาร์กก็จะกลับมาจากกู้โลกพอดี แล้วก็มานั่งพูดคุยกันปกติ ก่อนจะชวนโอลิเวอร์ไปเล่นด้วยกัน คือโอลิเวอร์เนี่ยเขาชื่นชมมาร์กในฐานะพี่ชาย และฮีโร่ของโลกมากๆ สักวันหนึ่งเขาก็อยากจะเป็นฮีโร่ปราบเหล่าร้ายแบบ Invincible บ้าง และก็แกล้งหลอกถามมาร์กว่าถ้าพลังของเขาตื่นขึ้นแล้วอ่ะพี่จะพาผมออกไปปราบเหล่าร้ายด้วยไหมมาร์กก็อ่ะโอเค พี่สัญญา แต่พลังของนายเนี่ยคงยังไม่ตื่นหรอก เพราะของพี่อ่ะกว่าจะตื่นขึ้นก็เรียกว่ามาร์คยังไม่ทันที่จะพูดจบโอลิเวอร์ก็โชว์บินให้ดูแล้ว ตอนนี้พลังของเขาได้ตื่นขึ้นเรียบร้อย เร็วกว่ามาร์คหลายเท่ามากๆ เพราะกว่าที่พลังของมาร์คจะตื่นขึ้นก็อายุตั้ง 17 เข้าไปแล้ว แต่คำถามคืองานนี้พลังที่ตื่นขึ้นของน้องแก มันจะเป็นดาบสองคมหรือเปล่า ยังไงต้องรอติดตามไปพร้อมกันเลยครับ ขณะที่ด้านของทีม Guardian of the Globe Lex จะกลับมาที่ฐานพร้อมสภาพที่สะบักสะบอมมากๆ เรียกว่าเจ็บตัวฟรีก็ว่าได้ และ Immortal ก็กลับมาพร้อมกับเคสทำทุกคนดีใจมากๆ เพราะมันเป็นการ reunion ทีมอีกครั้งในรอบ 3 เดือนเลย แถมเคสกับ Immortal ยังแจ้งข่าวดีอีกด้วยว่าทั้งคู่ได้หมั้นกันแล้ว ในทีมก็ร่วมยินดีกันใหญ่ แถมข่าวดีอีกเรื่องคือ Shrinking Ray กลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้วเหมือนกัน ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่าหลังผ่านศึกหนักอย่างการปราบเซดวิกในอวกาศ กับการร่วมมือปราบลิซาร์ดลีกจนผ่านช่วงเวลายากลำบากมาด้วยกัน จะทำให้ทีมกลายเป็นทีมมากขึ้น และแน่นอนทีมการเดียนตอนนี้แข็งแกร่งกว่าเดิมแบบสุดๆโดยในช่วงนี้ทาง GDA โดนัลรายงานว่ามีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกระจายไปทั่วสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมขัง แผ่นดินไหวย่อมๆ ไปจนถึงรถไฟที่จู่ๆก็ตกราง แต่ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดในตอนนี้ แถมไอ้ตัวการที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์พวกนี้ ไอ้พวกอุบัติเหตุทางธรณีวิทยาเนี่ย มันก็มีด็อกไซมิกที่มีพลังพวกนี้อยู่คนเดียว แต่เจ้าตัวก็ถูกจับอยู่นี่นะ แต่ยังไงก็ช่างเถอะเรื่องนั้นเอาไว้ก่อน เพราะเรื่องที่ใหญ่กว่าตอนนี้ก็คือโดนัลได้รายงานว่าพลังของโอลิเวอร์ได้ตื่นขึ้นแล้ว หลังจับตาดูมานาน เซซิลก็เลยสั่งให้จับตาดูบ้านเดบบี้มากกว่าเดิม เพราะเด็กคนนี้มันโตเร็วมากๆ และโตมาเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นแบบพ่อเขาไหมเหมือนกัน โดยที่ทางบ้านของมาเองเนี่ยเขาก็จะมาคุยกับเดบบี้ว่าจะฝึกโอลิเวอร์ให้เก่งขึ้น แต่เดบบี้เองก็ยังห่วงๆอยู่ เพราะว่าน้องยังเด็กมากจนเกินไป จริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอก ถ้าโอลิเวอร์ฟังผมนะ ผมจะดูแลน้องเอง แต่เราต่างก็รู้ว่าเด็กที่เกิดจากออนิแมนยังไงก็ต้องดื้อได้พ่ออยู่แล้วนะครับโดยในช่วงที่ว่างจากการปราบเหล่าร้ายและโปรแกรมฝึกตัวของมาร์กเองก็จะต้องสู้กับหัวใจของตัวเองต่อ ว่าจะไปสารภาพรักกับอีฟยังไงดี เพราะก่อนหน้านี้ทั้งเพื่อนทั้งครอบครัว ต่างก็รู้ว่าทั้งคู่มีใจให้กัน แต่ไม่ยอมบอกกันสักที สุดท้ายมาร์กเลยตัดสินใจไปหาอีฟที่บ้านต้นไม้ และรวบรวมความกล้าเข้าไปคุยกับเธอโดยตอนนี้อีฟเขาจะสนใจเรื่องสถาปัตย์มากๆ แล้วก็มีลงสมัครเรียนพาร์ทไทม์ที่ Upstate ไปด้วย ส่วนหนึ่งมันเพราะความผิดพลาดในซีซั่นที่แล้วที่เธอสร้างเมือง แต่เมืองมันกลับพังทลายลงมา เพราะเธอไม่รู้จักเรื่องโครงสร้างอะไรพวกนี้นั่นแหละ เธอก็เลยต้องศึกษาเรื่องโครงสร้างตึกให้มากขึ้น เพื่อใช้พลังของเธอได้อย่างสมบูรณ์แบบ และในเมื่อทุกอย่างกำลังไปได้ดีขนาดนี้ บรรยากาศก็กำลังได้ มาร์คเลยรวบรวมความกล้าตัดสินใจ ขออีฟออกเดทมันซะเลยขณะที่ด้านของเดบบี้เธอก็พยายามสอนให้โอลิเวอร์ปกปิดตัวตนด้วยการเอาพวกเครื่องสำอางมาทาปิดผิวจริงของเขาแต่จังหวะนั้นเองเซซิลที่รู้ข่าวก็เลยบุกมาที่นี่ทำความรู้จักกับเด็กน้อยและขอคุยกับเดบบี้เรื่องพลังที่ตื่นขึ้นเอาจริงเซซิลแอบโมโหเดบบี้กับเอพริลมากๆที่ไม่แจ้งข่าวสำคัญนี้กับเขาเขาเป็นคนที่ต้องดูความเรียบร้อยของโลกนะแล้วเราก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวโอลิเวอร์มากนักก็เลยต้องเตรียมมาตรการป้องกันเอาไว้คือถ้าเด็กอยู่กับ GDA ก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรแบบนี้หรอกแต่นี่เดบบี้ไม่ยอมให้เอาตัวโอลิเวอร์ไปเซซิลก็เลยจำเป็นต้องจุกจิกแบบนี้เพราะโลกอยู่ในความดูแลของเขานั่นเองแต่ทว่าในช่วงนี้ก็จะเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นมากๆครับเมื่ออยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์วุ่นวายในด้านธรณีวิทยาเกิดหลุมโพรงเกิดแผ่นดินไหวไปทั่วอเมริกาแถมที่แย่กว่านั้นฮีโร่ทุกคนในประเทศกลับไม่สามารถติดต่อใครได้เลยสักคนแม้แต่ทีม Guardian of the Globe ก็ไม่สามารถติดต่อได้นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยโดนัลก็เลยขอภาพล่าสุดในห้องขังของด็อกไซมิกดูอีกครั้งปรากฏว่าไอ้หมอนั่นมันแหกคุกไปแล้วที่จริงที่เห็นมันนั่งสมาธิปกติมันไม่ได้นั่งนิ่งๆจริงๆนะครับแต่มันกำลังเอามือแตะพื้นเพื่อฝึกพลังและควบคุมพวกสัตว์ต่างๆใต้ดินให้มาเป็นพวกต่างหากแบบนี้ต้องบอกว่างานเข้าแล้วไงล่ะครับขณะที่เซซิลเองก็พยายามเจรจากับเดบบี้เพื่อขอยืมตัวโอลิเวอร์ไปห้องแลบของ GDA สัก 24 ชั่วโมงเพื่อทดสอบและทำความเข้าใจกับตัวเขาเพิ่มเติมแต่แน่นอนเดบบี้ไม่ยอมอยู่แล้วครับนี่เด็กทั้งคนนะไม่ใช่สิ่งทดลองอะไรแถมยังมองว่าเซซิลเนี่ยเห็นงานปกป้องโลกสำคัญกว่าจริยธรรมอีกจนเกือบจะทะเลาะกันแต่โดนัลด์แจ้งเรื่องด็อกไซมิกมาพอดีภารกิจสำคัญนี้จึงต้องมาก่อนแต่ประเด็นคือตอนนี้ฮีโร่ทุกคนอยู่ๆก็ติดต่อไม่ได้เหลือแค่อีฟกับมาร์คแค่2คนที่อยู่บนบ้านต้นไม้ด้วยกันซึ่งเจ้าตัวทั้งคู่ก็กำลังไปได้สวยเลยแหละหากมาร์คดันไม่ทำอะไรบื้อๆอย่างการบอกว่าตัวของอีฟอีก20 ปีข้างหน้าได้มาสารภาพรักกับเขาในมิติมิติหนึ่งก็เลยกลายเป็นว่านี่นายมาขอฉันเดทพอรู้สึกผิดที่ปล่อยให้ฉันต้องรอเนี่ยนะฉันนึกว่านายจะมาขอฉันเดทเพราะแอบชอบฉันจริงๆเอาละสิครับงานนี้ก็เลยเกิดคนงอนขึ้น1อัตราต่างต้องออกไปทำภารกิจด้วยกันแบบงอนตุ๊บป่องกันอยู่แบบนี้นี่แหละเพราะฮีโร่ตอนนี้เหลือกันอยู่แค่2คนเผื่อใครจำไม่ได้นะครับตอนที่มาร์คสู้กับแองสตอมเลวีในตอนจบของซีซั่นที่2อ่ะมาร์คเขาหลุดไปอยู่ในมิติที่จะได้เจอกับพวกทีม Guardian of the Globe ในอนาคตอีก20 ปีข้างหน้าด้วยแล้วก็อีฟตัวตนนั้นได้มาสารภาพรักกับเขาและกำชับว่าให้มาบอกอะไรก็ได้กับอีฟในปัจจุบันไม่ว่าจะรักหรือไม่รักอะไรก็ได้ให้บอกไปเพื่อไม่ปล่อยให้เธอต้องรอและกลายมาเป็นเธอในอีก20 ปีข้างหน้าคนนี้นั่นเองแต่กลับมาในเรื่องปัจจุบันอีกทีหนึ่งจริงๆก็ใช่ว่าจะมีฮีโร่แค่2คนเหลืออยู่นะครับเพราะยังเหลือฮีโร่อีกคนหนึ่งที่เป็นฮีโร่หน้าใหม่โอลิเวอร์นั้นใส่ชุดปิดบังตัวตนเรียบร้อยเตรียมออกไปช่วยพี่ชายกู้โลกแต่ก็นะเขาก็ถูกหญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างเดบบี้สกัดดาวรุ่งซะก่อนซึ่งเดบบี้เองก็พยายามสอนโอลิเวอร์ว่าให้เชื่อฟังแม่ของ Invincible นะแม่เป็นแม่ของพี่เขาและแม่ก็ผ่านการเป็นผู้ปกครองของฮีโร่มาหลายปีแล้วด้วยตอนนี้ลูกยังเด็กมันอันตราย ลูกต้องฟังแม่นะ แต่แม่สัญญาว่าเมื่อไหร่ที่ลูกโตเหมือนพี่ และพร้อมสู้แม่จะไม่ห้ามลูกเลย และต่อจากเนี้ยเราจะไม่โกหก ไม่ปิดบังกันอีกต่อไปแล้วนะ สัญญากับแม่แล้วแม่จะบอกให้พี่ช่วยฝึกลูกจนพร้อมเป็นฮีโร่ให้ ซึ่งโอลิเวอร์ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากๆ และสัญญากับเดบบี้ว่าเขาจะไม่ปิดบังอะไรกับเดบบี้อีกต่อไปแล้ว ขณะที่ภาพจะตัดมาที่ใต้ผืนดิน เจ้าด็อกไซมิกที่ตอนนี้กลายเป็นด็อกเตอร์อนิโมไปแล้ว ก็พลามนู่นนี่นั่น และเผยว่าเจ้าตัวเป็นคนที่แอบลักพาตัวฮีโร่ทุกคนมาที่นี่เองแหละทำให้ GDA ไม่สามารถติดต่อทีม Guardian of the Globe และฮีโร่ทั่วโลกได้นั่นเอง และที่เด็ดคือเล็กซ์ที่อาบน้ำอยู่ พี่แกก็ถูกจับมาทั้งที่แก้ผ้าอยู่แบบนี้นี่แหละโดยจังหวะที่ไอ้หมอนี่มันพลามอีฟกับมาร์คทีมไม่ได้ถูกจับก็บุกมาที่นี่พอดี และเปิดฉากสู้กับวายร้าย โดยรอบเนี่ยมันเก่งขึ้นกว่าเดิมมากจริงๆ เพราะสามารถคุมสัตว์ใต้ดินได้ คืออะไรก็ตามที่เป็นสปีชีส์จำพวกหนอน พี่แกคุมได้หมด และสั่งให้สู้กับพวกมาร์ครอบเนี่ยคือเรียกว่าตะลุงแกมาตึงจัดๆเพราะพวกสัตว์ยักษ์ใต้ดินมันก็แข็งแกร่งเอาเรื่อง ขณะที่ Invincible ที่ฝึกหนักมายังเอาแทบไม่อยู่ โดยในหลายๆ ครั้งก็ได้อีฟเข้ามาช่วย แต่จังหวะหนึ่งอีฟถูกลอบโจมตีจนบาดเจ็บและสลบไป ส่วนมาร์กเองก็ถูกพิษตะขาบยักษ์เล่นงานจนสลบเช่นกัน และพอฟื้นมาอีกที ก็พบว่าทั้งคู่นั้นถูกด็อกไซมิกจับมาอยู่กับพวกฮีโร่คนอื่นๆเรียบร้อย เพื่อรอฝังพวกเขาทั้งเป็นใต้ผืนพิภพนี้งานเข้าแล้วไงล่ะครับ แล้วแบบนี้จะมีใครมาช่วยพวกเราได้อีกเลยเนี่ย ว่าแล้วทางฝั่งของ GDA นำโดยเซซิลและโดนัลก็เหมือนวางแผนแก้เกมครั้งนี้มาก่อนแล้ว ก่อนที่จะทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด โดยเฉพาะมาร์คที่ไม่คิดว่าพวกเขาจะตัดสินใจทำแบบนี้ นั่นก็คือการส่งตัวดาร์กวินรุ่นที่ 2 ที่ทำเรื่องแย่ๆแถมสังหารคนในมิดไนท์ซิตี้ไหนจะมีพวกหุ่นรีแอนิแมนเป็นกองทัพจากผลงานของ DA ซินแคลร์ที่เคยดัดแปลงเพื่อนรักของเขาให้กลายเป็นซอมบี้อีก แต่ว่าพวกนี้มันไม่ใช่เหล่าร้ายอีกต่อไปแล้ว พวกเขามาในฐานะฮีโร่แล้วก็มาช่วยพวกทีม Guardian of the Globe และฮีโร่ทั่วโลกที่ถูกจับมาจนหลุดออกมาจากกรงขังได้ทั้งหมด และก็เปิดฉากสู้กับเจ้าด็อกไซมิกทันที คือจริงอยู่ว่าในแง่ของการปกป้องโลกนั้น มันก็เป็นเรื่องดี เพราะทั้งดาร์กวิงทั้งหุ่นรีแอนิแมนเขาอยู่ฝ่ายเราในตอนนี้ แต่ที่จริงตามหลักของจริยธรรมแล้วอ่ะไอ้พวกคนชั่วพวกนี้มันจะต้องอยู่ในคุกไม่ใช่เหรอไอ้พวกนี้มันเป็นฆาตกร แล้วเซซิลคิดอะไรถึงทำแบบนี้วะเนี่ยมาร์คที่กำลังมึนพิษตะขาบยักษ์ก็ได้แต่แคลงใจ และพุ่งไปจัดการกับหุ่นรีแอนิแมนและไม่สนภารกิจหาเหวอะไรนี่อีกต่อไป งานนี้เซซิลต้องเคลียร์กับฉันเท่านั้น ขณะที่ฝั่งของฮีโร่ตอนนี้พวกเขาร่วมมือกันปราบด็อกไซมิกและไล่พวกสัตว์ยักษ์ไปได้สำเร็จ โดยที่ดาร์กวิงจะพาหมอนั่นกลับมาจากมิติเงาในสภาพที่หมดสติ ตอนนี้ฝ่ายฮีโร่เป็นฝ่ายชนะเรียบร้อย แต่หลังจากนี้แหละครับจะเกิดเรื่องที่แย่ที่สุดตามมาเมื่อ Invincible พุ่งมาชนดาร์กวิงซะกระเด็นแก แกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงแล้วไอ้พวกหุ่นพวกนี้มันมาได้ยังไงไอ้พวกนี้มันเป็นฆาตกรไอ้คนสร้างหุ่นพวกนี้มันเกิดจากฆ่าเพื่อนของผมพวกแกมันควรอยู่ในคุกทุกคนก็งงมากๆที่อยู่ๆ Invincible ก็โมโหสติแตกแม้ดาร์กวิงจะพยายามบอกแล้วว่าเขาก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำใน Midnight City เหมือนกันและก็พยายามจะไถ่บาปปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนดีอยู่ Immortal เองก็พยายามมาคุยให้มาร์คใจเย็นลงอีฟก็ด้วยคือเราอะยังไม่รู้เรื่องราวทั้งหมดว่าเซซิลมีแผนอะไรกันแน่อย่างน้อยพวกนี้เขาก็มาช่วยเรานะเราควรจะรอฟังเหตุผลที่แท้จริงจากปากเซซิลก่อนแต่มาร์คตอนเนี้ยเขาไม่สนอะไรแล้วและจะไปหาคำตอบจากเซซิลให้ได้ว่าทำไมเขาถึงเอาอาชญากรมาเป็นพวกแบบเนี้ยมันเป็นความผิดร้ายแรงมากนะส่วนหนึ่งเพราะเขาเกลียด DA ซินแคลร์มากๆที่เกือบจะฆ่าริกแฟนของวิลเลียมเพื่อนรักของเขาที่ครั้งหนึ่งเคยถูกเปลี่ยนเป็นหุ่นรีอนิแมนจนกลายเป็นซอมบี้มาแล้วแถมตอนเนี้ยณปัจจุบันริกที่กลับมาเป็นคนปกติก็ยังอยู่ในสภาพที่ไม่เต็มร้อยและต้องถูกหลอกหลอนด้วยภาพที่เขาถูกผ่าตัดเป็นหุ่นซอมบี้นั่นแหละว่าแล้วมาก็ตรงไปหาเซซิลที่เพนทากอนทันทีเซซิลบอกว่าเขามีแผนจะเปลี่ยนอาชญากรให้กลายเป็นฮีโร่เพราะพวกเขาเนี่ยทำผิดเพราะหลงผิดเฉยๆดาร์กวิงมีพลังที่มีประโยชน์แต่เขาแค่สติแตกเพราะปราบผู้ร้ายในมิดไนท์ซิตี้มากเกินส่วนดีเอซินแคลร์หมอนี่มันเป็นอัจฉริยะถ้าทิ้งไว้ก็เสียของเราก็เลยจะให้พวกเขาได้ไถ่บาปชดใช้สิ่งที่เคยทำผิดปรับตัวให้พวกเขาเป็นคนดีจับเขาเข้าโปรแกรมบำบัดทางจิตอย่างเข้มข้นดาร์กวิงก็จะสติดีขึ้นส่วนหุ่นรีอนิแมนชุดใหม่ทั้งหมดเป็นหุ่นที่ทำจากศพที่บริจาคร่างมาดีเอซินแคลร์จะไม่ไปทำเรื่องแย่ๆกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วคือเซซิลเนี่ยเขาวางแผนทุกอย่างเอาไว้อย่างรัดกุมแต่มาร์กเองก็ยังไม่พอใจเพราะคนพวกนี้มันต้องถูกรับโทษตามกฎหมายซะก่อนไม่ควรออกมาโลดแล่นอยู่แบบนี้ในฐานะฮีโร่สิสุดท้ายทั้งคู่ก็คุยกันไม่รู้เรื่องครับเซซิลเลยไม่มีทางเลือกพูดแทงใจดำมาร์กไปเลยว่าถ้าดาร์กวิงกับซินแคลร์เคยฆ่าคนมานายก็เคยสังหารแองสตอมเลวี่เหมือนกันนี่จะให้ฉันจับนายเข้าคุกไปด้วยเลยไหมล่ะมาร์กเองก็อึกอักและเดินตามเซซิลเข้าห้องขาวไปแบบงงๆมาร์กเองก็แบบคุณจะให้ผมดูวิทยาการอะไรบ้าบออีกล่ะเซซิลเลยบอกว่าไม่ที่นี่มันคือห้องขังที่เอาไว้ปกป้องฉันต่างหากคำถามคือปกป้องจากใคร Invincible ถามก็ปกป้องฉันจากนายยังไงล่ะมาร์คเซซิลพูดพร้อมเรียกหุ่นรีแอนิแมนเป็นกองทัพออกมาเพราะตอนนี้เขาจำเป็นต้องปกป้องตัวเองเอาไว้ก่อนเซซิลไม่มีทางรู้เลยว่า Invincible ที่สติแตกจะกลายมาเป็นวายร้ายเหมือนกับออนิแมนหรือเปล่าและนี่คือสิ่งที่เซซิลจำเป็นต้องทำเพื่อปกป้องตัวเองและโลกใบนี้เอาไว้ไม่มีใครรู้ว่า Invincible ที่สติแตกจะเลวร้ายได้ถึงขนาดไหนทำให้มาร์คยิ่งโกรธจัดมากกว่าเดิมดูเหมือนว่าสถานการณ์ของทั้งคู่ตอนนี้จะแย่ลงถึงขีดสุดก่อนที่ภาพจะตัดจบ part นี้ลงไป และได้พาเราไปเล่าถึงอีกฟากของกาแล็กซี่บ้าง ในคุกของวิลทรัม อันเลนกับโนแลนคุยกันผ่านโทรจิตมากมาย จนเริ่มสนิทกันมากขึ้น อันที่จริงตอนนี้อันเลนแข็งแกร่งสุดๆเลย จนขนาดที่สามารถแหกคุกของวิลทรัมได้แบบสบายๆ แต่พี่แกไม่ไป ถ้าโนแลนไม่ไปด้วย มันก็เลยเป็นการประวิงเวลาไปเรื่อยๆ อันเลนก็ถูกจับไปทรมาน ถูกทำนู่นนี่นั่น แต่พี่แกก็ชิวๆ เพราะไม่มีอะไรที่จะเจาะผิวหนังเขาได้เลย เรียกว่าไม่บาดเจ็บไม่มีรอยขีดข่วนสักนิด แล้วก็กลับมาตื้อโนแลนให้ไปด้วยกันต่ออีก ตื้อเท่านั้นแหละที่ครองโลก อันเลนเชื่อแบบนั้น แม้สุดท้ายโนแลนจะตัดสินใจรับโทษประหารอยู่ดี พี่แกก็ยังตื้ออยู่แบบนั้น แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ เรารอติดตามสรุปตอนต่อไปไปพร้อมๆกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Invincible ซีซั่น 3 ตอนแรก เริ่มมีแววจะเข้มข้นมากๆแล้วใช่ไหมครับ และบอกเลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างมาร์กกับเซซิลในช่วงต่อๆไป มันจะเป็นอะไรที่ตึงมากๆ แล้วก็เข้มข้นมากๆ ยังไงฝากทุกคนติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ และก็เหมือนเดิมนะ ถ้าทุกคนชอบไปเราหยิบเรื่องราวของ Invincible มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับและถ้าใครที่ผ่านมาดูครั้งแรก และยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากติดตามให้กันหน่อยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ